วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเนเยเย
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
ไอศครีมจ้าไอศครีม
นั่นมันรถไอศครีมนี่
ไปดูกันดีกว่าพวกเรา ว้าว อืม เอาแบบไหนดีนะ เลือกไม่ถูกเลย
แมนแมนเป็นตาแซบทั้งนั้นเลย
ลองอันนี้ไหมล่ะน้อง มีของแถมอยู่ในถ้วยด้วย
เอาจังสี่หนึ่งถ้วยครับ
เจ๋งที่สุดเลยนะ ได้กินทั้งไอศครีม และยังได้ของแถมอีก
แมนแมนไอศครีมกะแซบ
นี่บนถ้วยเขียนไว้ว่ามีตุ๊กตุ่นให้สะสมตั้งสิบแบบแน่พรุ่งนี้เราซื้อกินกันอีกนะ
ได้เลย
อ่ะแม่บอกให้เราซื้อน้ำแข็งเข้าบ้านด้วยดีนาแวะร้านชำก่อนดีกว่าคุณน้าครับผมขอซื้อน้ำแข็งสองถุงครับ
จ้ารอเดี๋ยวนะ
แถมของเล่นสุดเท่
ได้แล้วสิบสองบาทจ้า
ผมขอขนมถุงนั้นด้วยครับ
ของเล่นจากไหนน่ะมากองเยอะแยะเชียว
ของผมเองครับ
เท่ระเบิดไปเลยตู้
นี่ของแถมจากขนมหมดเลยเหรอ
ใช่คราวนี้เราตั้งใจไว้แล้วล่ะว่าเราจะสะสมของแถมจากขนมทุกชนิด
ขวัญว่าการกินขนมเพื่อจะเอาของแถมเนี่ยไม่เห็นจะคุ้มตรงไหนเลย
อย่าคิดอย่างนั้นสิต้องคิดซะว่าขนมที่มีของแถมเนี่ยเป็นเหมือนโชคสองชั้นเลยนะนอกจากได้กินขนมแล้วยังได้ของเล่นมาเล่นอีกด้วย
ที่ตู้ว่าวกระถึกเนาะถ้าจังซี่เฮามาสะสมกันดีกว่า
งั้นมาแข่งกันไหมว่าใครมีเยอะกว่า
เอาสิเอาสิ โอ้ยอิ่มมากเลยแต่ถ้าได้ของแถมน้อยกว่าจุกกับบิ๊กแลบเราก็แพ้นะสิจะยอมไม่ได้เด็ดขาดสู้ ไหนดูสิของแถมเป็นอะไรเนาะว้าวเยี่ยมไปเลยได้ปืนจิ๋วแล้วอย่างนี้ต้องกินฉลอง เอ๊ะมีถุงอะไรแถมมาอีกล่ะเนี่ย
อ่านฉลากให้ดีนะเราอาจจะได้รับอันตรายก็ได้เสียเวลาจะตายไม่ต้องอ่านมันหรอกอ่านหน่อยเถอะถ้าเกิดเราทานอะไรอันตรายเข้าไปอาจจะทำให้เราเสียชีวิตเลยก็ได้นะนี่มันขนมสำหรับเด็กเขาไม่ได้ใส่อะไรอันตรายมาหรอกกินเลย
ใจดีชะมัดแถมของเล่นแล้วยังแถมขนมให้กินเพิ่มอีก แม่ครับ ผมเป็นอะไรไปครับ
ก็ลูกเผลอไปกินของแถมที่มาจากขนมเข้าน่ะสิ นี่ลูกไม่ได้อ่านเหรอ ว่ามันเป็นวัตถุอันตราย
เม็ดเล็กๆนั่นเหรอครับ ก็ผมนึกว่ามันเป็นขนมที่แถมมานี่นา
ต่อไปถ้าเราจะรับประทานอะไร เราต้องอ่านฉลากให้ดีเสียก่อน ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดเรื่องน่าอันตรายแบบนี้ขึ้นอีกก็ได้อ้อที่สำคัญ เรายังอยู่ในวัยที่ร่างกายเจริญเติบโต เราก็ไม่น่าจะทานขนมมากมายขนาดนี้นะ ขนมพวกนี้นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังให้โทษอีกด้วย
มีโทษด้วยเหรอครับ
มีสิ ขนมพวกนี้มักทำมาจากแป้งและน้ำมัน ถ้าเราทานเข้าไปเยอะๆ ก็ทำให้เราอ้วนขึ้น อาจจะกลายเป็นโรคอ้วนได้ง่ายๆเลยนะ เราก็จะได้รับผลเสียมากมาย ตู้ต้องงดขนมพวกนี้แล้วล่ะ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะครับ คุณหมอสั่งให้ผมงดขนมถุงทุกชนิดเลย ผมก็อยากทานนะครับ แต่เพื่อสุขภาพตัวเองก็คงต้องยอม
ดีแล้วล่ะตู้ คนเราน่ะ ต้องรู้จักรักตัวเองอย่างถูกวิธี ไม่ใช่หาความสนุกใส่ตัว จนละเลยสุขภาพตัวเอง
นี่เพราะผมไม่ได้อ่านฉลากมันให้ดีซะก่อนแท้ๆ ถึงได้เป็นแบบนี้
นี่ยังดีนะ ที่หมอช่วยรักษาโยมได้ทัน โยมลองคิดดูสิว่า ถ้าโยมมัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับความสนุก จนขาดสติไม่คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วน ต่อไปอาจจะอันตรายยิ่งกว่านี้ก็ได้นะ
ครับเณรแก้ว คราวนี้ผมเพลินจนไม่มีสติจริงๆ เฮ้อ
รู้จักเลือกของกินที่ดีมีประโยชน์ และกินอย่างพอเพียง ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว